ครับสำหรับคำศัพท์ใหม่นะครับที่ต้องพูดถึงที่เป็นศัพท์ใหม่ระหว่างบอสบอยกับซ้อแอนนะครับ นั่นก็คือนะครับ มอบอ กับผอนะครับ สั้นๆง่ายๆก็คือ ผัวแอนนะครับกับเมียบอย สุดยอดครับ แฟนคลับที่แท้จริงตัวจริงต้องรู้จักนะครับสำหรับศัพท์นี้ที่เป็นคำย่อนะครับ และผมอยากเว้าอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับ บอสบอยได้โพสต์ไว้นะครับ กับรูปภาพประกอบ ซึ่งผมเห็นแล้วก็รู้สึก ถึงความรักความเอ็นดู และความขยันต่อสู้ในการทำงานนะครับสำหรับบอสบอยได้โพสต์ไว้ว่า เหนื่อยแค่ไหนก็สู้ไปด้วยกัน นอนวันละไม่กี่นาที แต่ก็รู้สึกโชคดี ในทุกช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน วันนี้สองงาน นี่นะครับ ก็เป็นคำสั้นๆนะครับประโยคสั้นๆแต่ว่ามีความหมายกินใจเป็นอย่างมากนะครับ มีแฟนคลับที่เขามาคอมเมนต์หลายครับ นี่ครับเห็นรูปประกอบนอนบนรถนะครับ โดยการนอนกับมือได้จับไหล่นะครับบอสบอยได้จับไหล่ของซ้อแอนไว้ นี่ครับเห็นถึงขนาดหลับก็ยังเห็นถึงความรักความเอ็นดูซึ่งกันและกันนะครับ นี่แหละครับว่าสิมาถึงวันนี้ได้ก็ผ่านอุปสรรคมามากมายเฮ็ดให้เฮาฮู้นะครับว่าสิ่งไหนที่สำคัญบ่สำคัญ ที่สำคัญนะครับความซื่อสัตย์นะครับต่อคู่รักของเฮานะครับ นี่แหละครับบอสบอยก็เฮ็ดให้เห็นนะครับ ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับให้คนรุ่นใหม่ที่ได้เห็นนะครับถึงสิว่าเป็นคู่จิ้นกันมาก่อนก็ตามนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นคู่รักที่สมบูรณ์แบบเป็นอย่างมากนะครับ ตอนนี้ก็คงแต่เหลือแต่น้องโลเล็กนะครับ ต่อไปก็คงสิมีมาให้แฟนคลับได้ชื่นชมนะครับ และก็มีบางโพสต์นะครับที่บอสบอยก็ขอบคุณแฟนเพลงแฟนคลับแน่นจนเฮ็ดให้เวทีเนี่ยดูเล็กไปเลยบางจันนะครับเพิ่นก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับ นี่แหละครับเฮ็ดให้เห็นนะครับศักยภาพของผู้บริหารนะครับถือว่าเป็นที่รักของทุกคนนะครับบ่ว่าสิในวงหรือแฟนคลับใดๆก็ตามนะครับ นี่แหละครับ มันมีบางคนบางกลุ่มที่เคยประมาทไว้นะครับว่าเล่นกับพ่อซ้ำนั่นเล่นกับบ่ดีจังซี่นะครับขายหอมขายกอดขายจูบนี่แหละครับเฮ็ดให้เห็นว่าครับว่ามันบ่แม่นว่าแค่ซ้ำนั่นนะครับ การแสดงหมอหลอกหมอลำนี่มันถือว่าเป็นศิลปะนะครับที่ เก่งพอสมควรนะครับที่สามารถสิเฮ็ดได้บ่แม่นว่าการสิเรียนรู้ได้ง่ายๆนะครับ ลองไปเบิ่งได้ครับคุณ นิ้วมืออ่อนขนาดใดสิเฮ็ดให้ ฟ้อนงามลำงามครับ อันนี้มันก็ต้องฝึกฝนนะครับ เป็นการฝึกหัดบ่ว่าสิเสียงก็ตามนะครับต้อง ฝึกมาพอสมควรนะครับ การรำได้นะครับบ่แม่นว่าสิรำง่ายๆผู้ใดว่าเฮ็ดง่ายก็ลองเบิ่งก็ได้ครับ เสียงลูกคอนะครับ สังเกตเบิ่งก็ได้ครับนักร้องสตริง สิไปลำมันก็บ่แม่นแนวทางของเพิ่นที่สิไปลำได้ครับ เสียงลูกเอื้อนลูกคอมันก็บ่เป็นไปตามนั้นนะครับ นักร้องเพลงสตริงนะครับมันก็สิออกไปแนวทางหนึ่ง มันสิบ่คือกันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับซ้อแอนนี่ถือว่าเป็นผู้ที่ มีความสามารถมากเลยนะครับ บ่ว่าสิเป็นลูกทุ่งหรือสตริงเพิ่นก็ร้องได้ครับ ร้องได้ม่วนขนาดนะครับ ยิ่งการลำนะครับตั้งแต่เพิ่นอยู่ หลายวงมานะครับก็เห็นเพิ่นลำดีมาตลอดนะครับ ก็เป็นนางเอก จังสังทอง รจนาเสียนะครับอันนั้นก็ถือว่า เสียงดีจริงๆครับยังจำได้นะครับ บ่ว่าสิไปออกรายการทีวีนะครับ อันนั้นก็แฮงเสียงดีครับ ทุกมื้อนี้แฮงเป็นอรดีแบนด์นะครับ ยิ่งแฮงเจิดจรัสมากครับปังอีหลีครับ เข้ากันครับกับแดนเซอร์นะครับเพิ่นถือว่า ครบสูตร ยิ่งมาปะทะกับบอสบอยนะครับหมอลำใจเกินร้อยนะครับมันก็เคยมีด้วย ในคลิปหนึ่งนะครับที่บอกว่า หมอลำใจเกินร้อยปะทะหมอลำใจเกินแสนนะครับก็ระหว่างบอสบอยกับซ้อแอนเฮานี่แหละครับบ่แม่นผู้อื่นไกล ก็ถือว่า เป็น ศิลปินที่เหมาะสมกันที่สุดนะครับในถือว่าในยุคนี้ก็แล้วกันครับว่าถือว่าปังที่สุดนะครับ คิวงานข้ามปีเลยนะครับถือว่า หลายอีหลีครับบ่ว่าสิเป็นบอสบอยกับซ้อแอนนะครับสิเป็น อรดีแบนด์หรือว่าหมอลำใจเกินร้อยนะครับ และผมได้ไปเบิ่ง โพสต์หนึ่งนะครับของซ้อแอนนะครับ เพิ่นบอกว่านะครับทุกความสำเร็จที่มีนี่ ล้วนสร้างขึ้นมาโดยคำว่าพยายาม ทุกความสมหวัง ล้วนสร้างความสุขให้กับตัวเอง ทุกความตั้งใจ ล้วนส่งผลให้ประสบความสำเร็จ ชีวิตที่มีความตั้งใจ ความอดทน ความพยายาม ความแกร่ง ความเก่ง ผลที่ได้รับและชื่นชม มันสวยงามยิ่งนัก ผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อแอนอรดีเธอทำได้ เธอทำได้ทุกอย่าง อย่างที่เธอฝันและคิดไว้ เธอคือ The Best ทุกความสำเร็จของพี่ จะมีพวกเราครอบครัวแอนแฟนคลับอยู่ยินดี อยู่ยิ้ม อยู่คอยให้กำลังใจ และ support พี่ตลอดกาล ครอบครัวแฟนคลับ แอนอรดี นี่แหละครับ โอ้ เห็นแล้วก็ อบอุ่นใจนะครับ นี่แหละสิมีแฟนคลับหรือว่าหยังให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ความสำคัญกับ กำลังใจนะครับที่ส่งให้กัน อยู่ตลอดนะครับ กำลังใจนะครับเฮ็ดให้คนมีชีวิตชีวาขึ้นนะครับ ลองสังเกตเบิ่งง่ายๆก็ได้ครับ คนป่วยนี่ การให้กำลังใจนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ สิสามารถยืนหยัดขึ้นมาต่อสู้ ได้บ่ นี่แหละครับ กำลังใจ บ่ว่าสิเฮ็ดงานหยังนะครับ ถ้าขาดกำลังใจไปมันก็ เฮ็ดให้จิตใจห่อเหี่ยวและหดหู่นะครับ นี่แหละครับ แฟนคลับเฮาก็ ให้ร่วมกลุ่มกันเป็นกลุ่มก้อนนะครับ ให้มีความรักสามัคคีกันนะครับ ก็สิบ่ได้ไปโจมตีหรือว่าแฟนคลับกลุ่มใด ของวงใดนะครับ เป็นการให้กำลังใจ สู่วงนะครับ เฮาฮักผู้ใดเฮาก็ ชื่นชมผู้นั้นนะครับ แต่ว่าก็แม่นบ่มักผู้ใดก็ บ่ได้ไปด่านะครับ นี่แหละครับ คือการให้กำลังใจศิลปินทุกคนครับ